ถามตอบ สกร.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการถามตอบสกรตำบล ดิฉันนางสาวจุฑาทิพย์อำไทยสงฆ์รับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ วันนี้นะคะเรามีแขกรับเชิญท่านหนึ่งนะคะ มาจากศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอลำทะเมนชัย ซึ่งเป็นครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียนของตำบลบ้านยาง ไปพบกับเขาได้เลยค่ะ
นะครับ สวัสดีครับผมชื่อสุภกรตีกิ่งครับเป็นครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียนนะครับ
เดี๋ยวเรามาทราบบริบทของกศนตำบลบ้านยางนะคะ ว่ามีบริบทอย่างไรบ้างคะ
สำหรับกศนตำบลบ้านยางนะครับเราได้รับภารกิจนะครับจากกระทรวงนะครับเราจัดการศึกษาแบ่งออกเป็นสองสองระบบด้วยกันนะครับก็คือการจัดการศึกษานอกระบบและการจัดการศึกษาตามอัธยาศัยถึงแม้เราจะเปลี่ยนเป็นสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้แล้วแต่ภารกิจหลักๆของเราก็คือยังจัดการศึกษานอกระบบและจัดการ ศึกษาตามอัธยาศัยอยู่อันนี้เป็นภารกิจหลักของเราครับ
อ๋อแล้วการจัดการจัดการศึกษาเนี่ยค่ะมีแบบใดบ้างคะ
สำหรับการจัดการศึกษานะครับเรามี สามรูปแบบด้วยกันนะครับก็คือการจัดการศึกษาที่ ติดต่อสื่อสารกับนักศึกษาโดยตรงนะครับเรียกว่าการศึกษาแบบพบกลุ่มที่เราใช้ทั่วๆไปนะครับและการจัดการศึกษาที่เป็นแบบออนไลน์นะครับก็หมายความว่ามีการติดต่อผ่านระบบโครงสร้างต่างๆเป็นเครือข่ายต่างๆอันนี้เรียกว่าการจัดการศึกษาแบบออนไลน์ซึ่งกำลังเป็นที่ได้รับความนิยมนะครับและอีกแบบหนึ่งนะครับก็คือการจัดการศึกษาตามอัธยาศัย ซึ่งนักศึกษาสามารถไปศึกษาเองถ้ามีจุดตรงไหนประเด็นตรงไหนสงสัยก็สามารถมา ศึกษาผ่านทางครูผ่านทางระบบได้อันนี้คือการรูปแบบการจัดการศึกษาของเราประเด็นก็คือเน้นที่ความสนใจของผู้เรียนเป็นสำคัญในการจัดการศึกษาสำหรับเรา นี่คือนี่คือบริบทของกศนตำบลที่เราจัดอยู่ครับ
แล้วกลุ่มเป้าหมายเป็นอย่างไรบ้างคะ
สำหรับกลุ่มเป้าหมายในการจัดการศึกษาของเรานะครับเราจัดกลุ่มเป้าการศึกษาให้กับประชาชนตั้งแต่เกิดเกิดจนถึงตายคำว่าเกิดจนถึงตายก็หมายความว่าตั้งแต่แรกเกิดนะครับเราอาจจะจัดการศึกษาให้กับผู้ปกครองของเขานะครับและ จนถึงเขาสามารถเรียนได้ก็คือสิ้นสุดอายุแต่กลุ่มเป้าหมายที่เราเน้นจริงๆก็คือกลุ่มเป้าหมายนอกระบบโรงเรียนก็คือมีอายุตั้งแต่สิบห้าปีขึ้นไป คำว่าสิบห้าปีขึ้นไปนี้สำหรับคนที่ยังไม่จบการศึกษาระดับประถมมต้นมปลายเราจะจัดหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานก็คือหลักสูตรระดับประถมมต้นมปลายให้กับผู้เรียนโดยจัดการศึกษาในรูปแบบหลากหลายที่เราพูดไปแล้วนะครับอันนี้คือการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาที่เราจัดให้นอกจากนี้นะครับหลังจากการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานแล้วเรายังมีการจัดการศึกษาต่อเนื่องครับการจัดการศึกษาต่อเนื่องเนี่ยแบ่งออกเป็นหลายอย่างด้วยกันก็ไม่ว่าจะเป็นการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาระบบของชุมชนให้มีความเข้มแข็ง และการจัดการศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอันนี้เรียกเป็นส่วนหนึ่งของการจัดการศึกษาต่อเนื่องนอกจากนี้ยังมีการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพพัฒนาอาชีพคืออย่างไรครับพัฒนาอาชีพก็หมายความว่า เป็นอาชีพที่เป็น นวัตกรรมใหม่ๆเป็นอาชีพที่เป็นความต้องการของประชาชนกลุ่มเป้าหมายเขาสามารถนำไปพัฒนาอาชีพที่เขาทำอยู่อาชีพที่เขาสนใจหรือต่อยอดอาชีพที่เขาทำอยู่ให้มันดียิ่งขึ้นโดยหลักสูตรเราแบ่งออกเป็นหลักสูตรตั้งแต่หกชั่วโมงขึ้นไป ประชาชนสามารถรวมกลุ่มได้ตั้งแต่หกคนมาเรียนรู้กับเราโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายหรือหลักสูตรตั้งแต่สามสิบเอ็ดชั่วโมงขึ้นไปก็คือประชาชนสิบเอ็ดคนขึ้นไปรวมกลุ่มมาเรียนกับเรา นะครับโดยเราจะมีวิทยากรผู้เชี่ยวชาญมาจัดการเรียนการสอนให้นะครับเรามีหลักสูตรมีอะไรที่หลากหลายตรงกับความต้องการของผู้เรียนแน่นอนนอกจากนั้นยังมีการจัดการศึกษาตามอัธยาศัยโดยประชาชนเนี่ยสนใจเรื่องอะไรไปศึกษาเรียนรู้ค้นคว้ามาด้วยตนเองและเกิดประเด็นตรงไหนที่เป็นประเด็นคำถามหรือประเด็นที่เขาสนใจเขาอยากจะติดขัดเขาอยากจะมาปรึกษาเรามีมุมแนะแนวเพื่อที่จะให้คำปรึกษากับผู้เรียน อันนี้คือ รูปแบบของการจัดการศึกษาและคือกลุ่มเป้าหมายที่เราจะจัดให้ถึงผู้เรียนแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับประชาชนกศน.ตำบลบ้านยางครับอันนี้คือที่อยากจะเล่าให้ประชาชนฟังครับ
ค่ะค่ะแล้วเป้าหมายสำคัญของศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลเนี่ยมีอย่างไรบ้างคะ
เป้าหมายของเราก็คือผู้เรียน ผู้เรียนที่มาเรียนกับกศน.ตำบลบ้านยาง เราเขียนติดไว้ว่าผู้เรียนที่มาเรียนกับเราและจบหลักสูตรจะต้องเป็นผู้ที่อยู่ดีมีสุขตามหลักการดำเนินชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียงอยู่ยังไงครับคืออยู่กับชุมชนอยู่กับครอบครัวอยู่กับตนเอง อยู่ได้นะครับสามารถอยู่ได้อย่างมีความสุขนะครับเป็นคนดีเป็นคนดีของครอบครัวเป็นคนดีของสังคมนะครับทำให้สังคมเราดีขึ้น มีคือมีอาชีพเป็นคนที่มีอาชีพจากการเรียนรู้ที่มาเรียนกับเรามีรายได้จากการประกอบอาชีพมีงานทำสามารถนำไปต่อยอดสิ่งใหม่ๆให้เกิดรายได้กับชุมชนกับครอบครัว นะครับมีความสุขคือสุขที่เกิดจากการมีสุขภาพแข็งแรงสุขเกิดจากที่เกิดจาก อี คิว มีสติปัญญามีอะไรอย่างนี้ไม่เกิดแรงกดดันสามารถแก้ปัญหาต่างๆได้เพราะฉะนั้น เรายึดหลักว่าคนที่จบการศึกษากับเราอยู่ดีมีสุขโดยน้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราทรงมอบไว้ให้เราเป็นกรอบในการเดินว่าคุณจะเดินทางตามกรอบนี้แล้วคุณจะเป็นผู้อยู่ดีมีสุขได้นี่คือเป้าหมายหัวใจที่เราจัดการศึกษาให้กับประชาชนกศน.ตำบลบ้านยางของเราครับ
ค่ะวันนี้ก็ขอบคุณคุณครูสุปกรณ์มากๆนะคะที่มานำสาระดีๆของกสกลตำบลบ้านยางนะคะเดี๋ยวเราไปรับชมภาพรวมของการจัดการศึกษาของศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลบ้านยางกันได้เลยค่ะ